안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี 4 นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง 4 นาทีครับ สำหรับ episode 1ของเกาหลี 4 นาทีนี้นะครับ จะขอพาทุกๆคนไปรู้จักกับประเทศเกาหลีใต้กันสักหน่อยนะครับผมว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีความน่าสนใจมากน้อยเพียงใดนะครับผมหลายๆคนก็อาจจะทราบแล้วนะ แต่ว่าอีกหลายๆคนก็อาจจะยังไม่ทราบนั่นเองนะครับโดยประเทศเกาหลีใต้นี้นะครับมีชื่อเรียกอย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเกาหลีนะครับในภาษาเกาหลีเนี่ยเขาจะเรียกว่าแทฮันมินกุกนะครับผมหรือที่เรารู้จักกันในนามว่าฮันกุกนั่นเอง โดยประเทศเกาหลีใต้เนี่ยเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในเอเชียตะวันออก มีพรมแดนทางเหนือติดกับประเทศเกาหลีเหนือ ประเทศเกาหลีใต้เนี่ยมีพื้นที่ประมาณ 100,000 ตารางกิโลเมตรนะครับผมถ้าถามว่ามันใหญ่ขนาดไหนเทียบกับประเทศไทยละกันนะครับผมก็จะเล็กกว่าประเทศไทยประมาณ 5 เท่านะครับมีประชากรอาศัยอยู่ประมาณ 51 ล้านคน ประชากรกว่าครึ่งหนึ่งอาศัยอยู่ในเขตเมืองหลวงและปริมณฑลครับสำหรับในประวัติศาสตร์ของเกาหลีนะครับผมเรียกได้ว่าด้วยความที่ประเทศเกาหลีเนี่ยมีพื้นที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างจีนและญี่ปุ่นนะครับผมทำให้ในอดีตเนี่ยจึงมีความเกี่ยวพันกับทั้งสองประเทศนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้มาตั้งแต่สมัยยุคก่อนประวัติศาสตร์แล้วครับโดยในช่วงปีค.ศ. 1910 ญี่ปุ่นได้เข้ามาปกครองประเทศเกาหลีอย่างเต็มรูปแบบ มีการออกข้อบังคับต่างๆมากมายออกกฎหมายในเรื่องของการควบคุมการชุมนุมควบคุมสื่อรวมถึงออกนโยบายกลืนชาติ อาทิเช่น ยกเลิกสกุลเงินวอน และหันมาใช้เงินเยนญี่ปุ่นเป็นสกุลเงินหลัก ใช้ภาษาญี่ปุ่นเป็นภาษาราชการ ตั้งชื่อเด็กเกิดใหม่ให้เป็นภาษาญี่ปุ่น เป็นต้นครับ ต่อมาในสมัยช่วงสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลง ญี่ปุ่นพ่ายแพ้แก่สงคราม เกาหลีจึงได้อำนาจคืนมา แต่ก็ได้ถูกแบ่งประเทศออกเป็น2ส่วนตามเส้นขนานที่38นะครับ ด้วยความที่มีผู้นำทางการเมืองที่มีอุดมการณ์ที่แตกต่างกันโดยแบ่งออกเป็นฝั่งเหนือถูกปกครองโดยสหภาพโซเวียต ปกครองในระบอบสังคมนิยม และฝั่งใต้ปกครองโดยสหรัฐอเมริกา ปกครองในระบอบประชาธิปไตยครับ ในปีค.ศ. 1950 นะครับผมเกิดการรุกรานของเกาหลีเหนือมุ่งเข้าสู่เกาหลีใต้ครับ ก่อให้เกิดสงครามเกาหลีนั่นเอง โดยฝั่งใต้นั้นได้รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติ ซึ่งช่วงนั้นทหารไทยได้ส่งคนเข้าไปร่วมรบในครั้งนี้ด้วยนะครับและฝั่งเหนือเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากจีนและสหภาพโซเวียต ต่อมาหลังจากนั้นอีก 3 ปี จึงได้เซ็นสัญญายุติสงครามลงครับ จากเหตุการณ์ที่ผ่านมานี้เองนะครับผมเกาหลีใต้ได้เริ่มฟื้นฟูประเทศให้กลับมาอีกครั้ง และกลายเป็นประเทศที่มีค่า GDP เฉลี่ยเติบโตเร็วที่สุดในโลก ช่วงปีค.ศ.
1980 ถึงคศ 1990 ครับ ปัจจุบันเกาหลีใต้กลายมาเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความเป็นประชาธิปไตยมากที่สุดในเอเชีย ให้สิทธิและเสรีภาพกับสื่อเป็นอย่างมาก เกาหลีใต้ได้กลายเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะครับ มีขนาดเศรษฐกิจที่ใหญ่เป็นอันดับ 10 ของโลก โดยวัดจากผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศครับ และปัจจุบันนี้เกาหลีใต้ถือว่ามีชื่อเสียงในด้านอุตสาหกรรมบันเทิงที่มีอิทธิพลไปทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในด้านดนตรี เคป๊อป ภาพยนตร์ รวมถึงละครโทรทัศน์ต่างๆอีกด้วยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศเกาหลีใน EP นี้นะครับผมถูกใจยังไงเข้ามาคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับ และ EP หน้าจะเอาเรื่องอะไรมาฝากที่เกี่ยวข้องกับเกาหลีรอติดตามชมกันได้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี 4 นาที EP นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ